ก็สวัสดีครับ เรามาอยู่ใน โปรแกรม Tecnomatix Plant Simulation เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาลองเล่นตัว โปรแกรม Tecnomatix นะครับ เป็น สาม ดี นะ วันนี้เราจะมาดูในเรื่องของการประกอบ Assembly เนาะ ว่าการ Assembly เป็นยังไงนะครับ อ่าขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะทำเป็น หน้าเป็น Top View นะครับ เพื่อจะได้เห็นภาพง่ายขึ้นเนาะ ขั้นตอนแรกเราจะมี part ก็ต้องนำซอสที่ส่ง part ออกมาก่อนนะครับสองสองอัน เนาะ อันแรกนะครับให้เป็นตัว part นะครับอยู่ซ้ายมือเนาะ ลาก part เข้ามาใส่ นะครับ ตัวที่สองนะครับ ให้เป็นตัว พาเลตหรือคอนเทนเนอร์นะครับ เข้ามาใส่ อ่าต่อมาเราจะมีราง conveyor เนาะ ราง conveyor สัก ห้าเมตรก็ได้นะครับห้าเมตรสิบเมตรเนาะ ลากปุ๊บแล้วก็ finish เนาะ อันนี้ความยาวห้าเมตรนะครับ ก็กด control ลากออกมานะครับ ก็ดึงเส้นใส่ ครับต่อมานะครับเมื่อ เราได้ในส่วนของตัว ซอสแล้วเนาะเราก็จะมีตัว เครื่องมือที่เรียกว่า assembly station เนาะลากออกมา มันจะเป็นโต๊ะอย่างนี้ โต๊ะอย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับตัว assembly station เนี่ย เราจะกำหนดให้ตัว ชิ้นงานตรงนี้นะครับ มาใส่บนพาเลตนะครับ ก็กำหนดให้ ลาก connector นะครับ ลากมาปุ๊บ กำหนดให้นะครับ assembly table เป็น predecessor เนาะ ให้ main เอ็ม ยู เป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นการ attach เอ็ม ยู เนาะแล้วก็ apply ไปนะครับ predecessor หนึ่งก็คือตัวเส้นที่หนึ่งนะครับ ที่เราโยงก่อนนะครับ ก็สามารถเปิดดูได้เนาะ หนังคลิกขวาแล้วก็เปิดดู นะครับ predecessor ก็ ใน พาเลตนี้นะครับในตัวพาเลตนะครับ จะมีชิ้นงานอยู่สองชิ้นนะครับ ผมก็จะกำหนดให้เป็น predecessor สอง แล้วก็ มีชิ้นงานอยู่สองชิ้นเนาะ ก็โอเคนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ลองรันดูก่อนนะครับ ปึ๊บก็จะมีพาเลตวิ่งมาครับ ก็จะมีชิ้นงานออกมาอยู่สองชิ้นเนาะ ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนสี part เนาะ ให้เป็นสีแดงนะครับ มันจะได้เห็นภาพเนาะ สีแดง ชิ้นงานก็จะเป็นสีแดงนะครับ วางอยู่บนพาเลตสองชิ้นเนาะ ทีนี้นะครับในตรงเนี้ย ชิ้นงานเรา มาเยอะเกินครับมาเยอะเกินเราก็กำหนดให้นะครับ ตรงนี้ครับออกมาทุกๆสิบวิครับ สิบวิ ตรงนี้ออกมาทุกๆห้าวิก็ได้นะครับ ห้าวิ ทุกๆสิบวินะครับจะออกมาทีหนึ่งครับ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งเห็นจะเห็นมันค้างอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่า มันยังไม่มีที่ไปนะครับก็ผมก็จะกำหนดให้ conveyor ตัวนี้นะครับ ไปต่ออีกห้าเมตรนะครับโดยการกด Control แล้วก็ลากมาเนาะ แล้วก็กดปึ๊บ แล้วก็อาจจะมี conveyor แยกอย่างนี้มานี่นะครับ ก็ ไปฝั่งนี้อีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็หมุน อ่ะ ก็จะได้แบบนี้นะครับ พอได้สองชิ้นปุ๊บเนี่ย ก็จะมูบอกให้นะครับ มูบอกให้เมื่อเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ ก็จะมูบอกให้ปุ๊บ โอเค ครับ ตรงนี้นะครับคือการ assembly นะครับ แต่ว่าตอนนี้เป็น auto machine เนาะมันไม่มีคนเข้ามาทำงานนะครับ ทีนี้เราจะเอาคนเข้ามาทำงานนะครับ ดูจะมี worker pool เนาะ worker pool แล้วก็มี broker นะครับมี broker นี้ ก็จะมีตัว workplace ตรงนี้นะครับ workplace ตรงนี้นะครับเข้ามาทำงานที่เครื่องนี้นะ ก็ ลากใส่นะครับ ก็จะเป็นตัว assembly เนาะ assembly station ตรงนี้ก็เปิดนะครับ import นะครับของเครื่อง assembly เนาะ แล้วก็ลากตัวนี้เข้ามานะครับ ก็ apply นะครับตรง service ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น A S C ก็ได้นะครับ ตั้งชื่อเป็น A S C copy นะครับโอเค apply apply โอเคแล้วก็มาใส่ในส่วนของ worker pool นะครับก็ ตรง create table นะครับก็วาง A S C ลงไปนะครับ ก็ลองรันดูครับ ลองรันดูปึ๊บ เมื่อมีชิ้นงานเข้ามานะครับสองชิ้นนะครับคนก็จะเดินมาทำงาน ตอนนี้นะครับตัว Worker Pool นะครับ มันยังไม่รู้นะครับ มันไม่มีถนนให้มันนะครับ ก็ Travel Mode เราก็เปลี่ยนเป็น อ่า move move ไปที่ไหนก็ได้นะครับ Free Area เนาะ ก็ Apply ก็รันดูใหม่นะครับ อ่า คนก็จะเดินมาทำงาน ปึ๊บ เดินมาทำงานเสร็จก็ส่งออกไปนะครับ ก็คนก็จะทำงานเรื่อยๆเนาะ อ่า ทีนี้นะครับ เราไม่รู้ว่า ชิ้นงานตรงไหนดีตรงไหนเสียเนาะ ตรงเนี้ย หรือ ไม่รู้ว่าชิ้นงาน ต้องการไปทางไหนนะครับ ทีนี้เราก็จะลองใส่โค้ดเข้าไปครับ ให้ ตัว conveyor เนี่ย เลือกที่จะส่งไปทางไหนเนาะ ก็เข้ามาตรง exit นะครับ exit ตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นการ random เนาะ เป็นการ random ว่าเป็น เท่าไหร่ เท่าไหร่เนาะ ก็จะเป็นสัก ร้อยละ ต่อห้าเนาะเอา random ก็จะเป็นการทำงานนะครับ ผมจำลองให้เป็นได้ร้อยชิ้น เสียห้าชิ้นเนาะ ทำเสร็จก็จะปล่อยออกไป นะครับ ก็จะเลือกเส้นทางครับ อ่า ก็จะเลือกเส้นทาง ตรงเนี้ยมันไม่มีที่ไปนะครับ เราก็ buffer มาใส่ ก็ได้ หรือจะใส่ตรง then ก็ได้นะครับ เอา then มาใส่ อ่า ก็คือการนำชิ้นงานออกนะครับ เอา then มาใส่ ก็ลากมาฝั่งนี้ นำมาตัวคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์มาใส่นะครับ อาจจะเป็น เอ็น จี ก็ได้นะครับ เป็น เอ็น จี ตรงนี้เป็น เอ็น จี เนาะ ตรงนี้เป็น โอเค นะครับ มันโอเค มาลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ มันก็จะเป็นการสุ่มนะครับ อันนี้คือการสุ่มโดยการที่งานดีต้องได้ร้อยชิ้นเนาะ ก็งานเสียก็ประมาณห้าชิ้นที่เรากำหนด แต่เนี่ย อันนี้คือการสุ่มนะครับ เป็นการจำลองการ สุ่มของงาน เอ็น จี กับงานที่ดี งานที่โอเคเนาะ ก็เราก็นำตัว Display มาใส่ก็ได้นะครับ ตัว Display เนี่ย ก็ลากเดนใส่ เนาะ ก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับตัว พาเลทของเรารับแค่สองชิ้นเนาะ ทีเนี้ย เราไม่รู้เลยว่าในตัว พาเลทพาเลทหนึ่งเนี่ย ต้องการอยู่ที่กี่ชิ้นเนาะ ต้องการกี่ชิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้อง กำหนดนะครับกำหนด โดยการ มีตารางขึ้นมาอันนึงนะ อันนี้ก็จะเป็น number นะครับ number assembly ตัวนี้เราจะกำหนด ให้ ส่งข้อมูลมาใช้เครื่องนี้นะครับว่า ต้องการ number อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมีโค้ดนะครับมาดัก โค้ดมาดัก เราก็นำตัว station ก็ได้นะครับ station ปึ๊บขึ้นมานี่แล้วก็ลบ connector ตัวเดิมออกก่อน station เราก็ โยงเส้นเข้าไป ใน station นี้นะครับเรา double click เข้ามานะครับในส่วนของ control นะครับ entrance ก็ create เนาะ การ create เขียนโค้ด ก็นะครับ ประกาศตัวแปรก่อนก็ได้นะครับว่า assi นะครับ ก็ให้เท่ากับ integer เนาะ ให้เป็นตัวเลขเนาะ เราก็จะนำตัวนี้เข้ามานำตัวนี้เข้ามาปึ๊บ ก็ลากตัวนี้เข้ามาเหมือนกัน ปึ๊บนะครับ ตัวนี้ก็ติด debug ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูในตาราง อ่าในตารางนี้นะครับก็จะ มี ตัว จะเรียกว่าอะไรล่ะ ตัว predecessor นะครับกับตัว number เนาะเราเปิดในส่วนของ column index ขึ้นมาก่อนนะครับ ตรงนี้เป็น predecessor เนาะ อ่ะ predecessor อันนี้เป็นจำนวนมันเป็น number เนาะ number ครับเราก็เปลี่ยนให้เป็นตัว integer เนาะ integer ตัวนี้ก็เป็น integer เหมือนกันนะครับ ทีเนี้ยนะครับได้ตารางขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ใส่จำนวนเข้าไปเลยนะครับ เป็น predecessor สองเนาะเราจะเอา part เหมือนเดิม แล้วก็จำนวนอยู่ที่สี่ชิ้นเนาะจำนวนอยู่ที่สี่ชิ้นนะครับ ก็ออกไปก่อนนะครับ ก็เราจะได้ตารางนี้มานะครับ ตัว S C นี้นะครับ ก็จะเท่ากับนะครับ assembly station dot assembly list เนาะ assembly list assembly list ก็คือตารางเนาะตัวนี้ก็ต้องเป็นตารางด้วยครับ ตรงนี้ไม่ต้องประกาศก็ได้นะครับ ตรงนี้ไม่จำเป็นนะครับ เราก็ตารางนี้ก็ได้นะครับ ตารางนี้มาใส่เลยก็ได้นะครับ เท่ากับตาราง assembly list เนาะ assembly list นะครับ ก็จะเท่ากับนะครับ assembly ในช่องที่ลองดูแบบนี้กันครับ ก็ลองรันดูก่อนว่ามันเปลี่ยนหรือเปล่าครับปึ๊บนะครับหน้านี้มาแล้วก็รันดูปึ๊บไม่เปลี่ยนนะครับ มัน error เนาะมันบอกว่าซ้ายกับขวาไม่เท่ากันนะครับ ก็แปลว่าเราไม่ได้กำหนดหัวตารางเนาะก็ใส่ช่องเข้าไปนะครับ ก็จะเท่ากับ predecessor เนาะ predecessor predecessor ที่สองแถวที่หนึ่งนะครับ แถวที่หนึ่งก็จะเท่ากับ assembly list ในคอลัมน์ที่หนึ่งแถวที่หนึ่งนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของจำนวนนะครับ ก็จะเป็น number แล้วก็ number ก็จะเท่ากับ assembly list ในคอลัมน์ที่สองแถวที่หนึ่งนะครับก็ลองเซฟนะครับก็รันดูปึ๊บครับก็จะเข้ามานี่แล้วก็กดรันรันดูนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าตัว number ของเรายังไม่เปลี่ยนนะครับ ยังไม่เปลี่ยน ยังไม่เปลี่ยนว่าเรา อ๋อ เราใส่เป็นสองเนาะมันเปลี่ยนแล้วมันเป็นสองตรงนี้ต้องเป็นสี่ครับ ใส่เป็นเลขสี่นะครับ ลองดูนะครับ ก็ run ใหม่ กด reset แล้ว run ใหม่ ปึ๊บ ตรงตารางของเราเป็นสี่เนาะ ตรงตารางของเราเป็นสี่ครับ ปึ๊บปึ๊บนะครับ ก็มาดูในส่วนของเครื่อง assembly เนาะ อ๋อ ตรงนี้นะครับเราสลับฝั่งผิดนะครับ เราสลับฝั่งผิด เพราะงั้นเนี่ยก็ต้องเอาตัวนี้มาก่อนนะครับ เอาตัวตารางนี้ มาใส่ก่อนครับ อ่า ครับ เป็นสี่ ก็รันดูใหม่นะครับ ปึ๊บ ก็เปิดดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสี่นะครับ เป็นเปลี่ยนเป็นสี่แล้วนะครับ เป็นสี่ก็จะใส่ชิ้นงานได้สี่ชิ้นชิ้นนะครับในพาเลตเนาะ เมื่อครบสี่ชิ้นเนี่ยคนก็จะมาทำงานเนาะ คนก็จะมาทำงาน ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ สี่สี่ชิ้นก็ทำงานไปเรื่อยๆนะครับ เราก็สามารถที่จะ ในส่วนของแก้ assembly list ได้เนาะว่าเราต้องการเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นสามก็ได้นะครับ ก็เป็นสามก็รันดูนะครับ ต้องการชิ้นงานอยู่สามชิ้นเนาะ ตรงนี้เราปิดเวลาไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับ ปิดเวลาไว้ก่อน เพราะว่าเรามีเวลาทำงานอยู่สิบวิเนาะ ใส่เป็นศูนย์นะครับ ตรงนี้แค่ใส่เป็นศูนย์นะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ เราเอามาไว้ดักโค้ดเฉยๆเนาะ มาไว้ดักโค้ดเฉยๆ ก็จะมูฟมา ก็จะมูฟมาเลย ตรงนี้ก็รอเนาะ อ่ะ เมื่อสามชิ้นนะคนก็จะมาทำงานเนาะ อ่า โอเค ครับ ก็นี่ก็คือเป็น อ่า หนึ่งในตัว โปรแกรม Tecnomatix Plant Simulation เนาะ ที่สามารถทำงานได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการประกอบ Assembly นะครับ การ ผลิตชิ้นงานต่างๆนะครับ หรือจะเป็นการ Control ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Logistics Production Plan Fluid นะครับ หรือแม้แต่ Cost Analysis ก็ยังมีนะครับ และในคลิปต่อๆไปเนี่ยผมจะมาอธิบายนะครับ เกี่ยวกับ ตัว Material Flow หรืออะไรต่างๆ ในตัวโปรแกรมให้หมดนะครับ อ่า มันมีเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าเป็น Station มี Pick and Pack หรืออะไรต่างๆนะครับ ผมจะมาอธิบายนะครับ อ่า ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ วันนี้ก็สรุปการผลิต Assembly นะครับ โดยการใช้ตารางนะครับ การกำหนดชิ้นงานนะครับ ก็ขอบคุณครับ